การดูแลสุขภาพนั้นสามารถทำได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการควบคุมอาหาร การหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การออกกำลังกายเป็นประจำที่เหมาะสมกับสภาพร่างกาย และบางคนก็ให้ความสนใจกับการเลือกสมุนไพรมารับประทานเพื่อดูแลสุขภาพ เมื่อกล่าวถึงสมุนไพร ซึ่งถือเป็นของขวัญที่ธรรมชาติมอบให้กับหมู่มวลมนุษยชาติ มนุษย์เรารู้จักใช้สมุนไพรในการบำบัดรักษาโรคมาตั้งแต่ยุคนีแอนเดอร์ทัลหรือเมื่อประมาณ 35,000 ปีมาแล้ว มีการรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับสมุนไพรมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันมีคนจำนวนไม่น้อยยังคงให้ความสำคัญกับสมุนไพรและเชื่อว่าสมุนไพรจะช่วยพวกเขาในการดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นได้ ผู้คนต่างเสาะหาสมุนไพรที่ดีที่สุดที่มีอยู่ในท้องตลาดและสมุนไพรที่มีชื่อเป็นอันดับต้นๆที่มักกล่าวถึง ว่ากันว่าหายากและมีราคาสูง คงไม่พ้นสมุนไพรที่มีชื่อว่าถั่งเช่า ถั่งเช่าหรือตังถั่งเช่าเป็นสมุนไพรจีนชนิดหนึ่งที่มีความหมายว่าฤดูหนาวเป็นหนอน ฤดูร้อนเป็นหญ้า เกิดขึ้นบนพื้นที่สูง 3,000 ถึง 5,000 เมตร จากระดับน้ำทะเล แถวเทือกเขาหิมาลัย เช่น ทิเบต เนปาล ภูฏาน และจีนเท่านั้น ถั่งเช่าเกิดจากหนอนผีเสื้อมอดค้างคาว แถบที่ราบสูงทิเบต ที่อาศัยอยู่ใต้พื้นดินเพียงไม่กี่เซนติเมตร มันขุดอุโมงค์ใต้ดิน และผ่านพัฒนาการ 10 ขั้นตอน ก่อนจะเป็นหนอนโตเต็มวัย โดยมีสปอร์ของเห็ดราในสกุล โอฟิโอคอไดเซป อาศัยเป็นปรสิต และเติบโตสร้างเส้นใยออกมาทางส่วนหัวของตัวหนอนในฤดูร้อน ในขณะที่ตัวอ่อนจะเริ่มค่อยๆตายในที่สุด เส้นใยของสปอร์เชื้อราที่เติบโตเต็มที่ และอยู่ในสภาพฟักตัว จะเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เป็นลักษณะเหมือนดอกเห็ด มันจะเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นก้านชูขึ้นเหนือพื้นดินคล้ายกับหญ้า บางคนจึงเรียกมันว่าหญ้าหนอน ชาวทิเบตจะเก็บหญ้าหนอนในช่วงฤดูร้อน โดยใน1ตารางกิโลเมตร บนที่ราบสูงทิเบต อาจจะพบถั่งเช่าเพียง 1-2 ตัวเท่านั้น มีการค้นพบว่ามันมีสารสำคัญที่เรียกว่าคอดีซิพิน สารดังกล่าวไม่พบในหญ้าหนอนที่ปลูกในห้องทดลอง ซึ่งทำการศึกษาทางเภสัชวิทยา แต่เชื่อกันว่าคอดีซีพินเป็นองค์ประกอบสำคัญในการบำรุงรักษาร่างกาย ตำนานกล่าวไว้ว่า จามรีที่เลี้ยงด้วยหญ้าหนอนบนที่ราบสูงทิเบตแข็งแรงขึ้นเป็น10 เท่า มันคือยาอายุวัฒนะ ถั่งเช่าเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น จึงทำให้ทุกวันนี้ถั่งเช่าสายพันธุ์แท้มีการซื้อขายในท้องตลาด มูลค่าสูงถึง 2 ล้านบาทต่อกิโลกรัม โดยมักถูกซื้อเพื่อเป็นของขวัญในการดูแลสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ ถั่งเช่าถือได้ว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพรจีนที่ได้รับความนิยมและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก จนเป็นที่ต้องการของตลาด มันถูกเชื่อว่าจะใช้ในการบำรุงและฟื้นฟูสุขภาพให้กับผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดี โลกที่กำลังเดินหน้าเข้าสู่สังคมวัยชราอย่างสมบูรณ์ และอิทธิพลของความเชื่อเกี่ยวกับสมุนไพรชนิดนี้ ที่ยังคงแพร่กระจายออกไปเป็นวงกว้าง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่หลายคนกำลังมองหาทางเลือกใหม่ๆ ในการดูแลสุขภาพให้กับผู้สูงอายุของพวกเขาต่อไป